สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน อยากเที่ยวญี่ปุ่นฟรี นึกถึงบัตรทอง MG เอกสิทธิ์ของคนชอบเที่ยว บัตรใบเดียว กินเที่ยวรวย 086 782 9456
คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันมาถึงสถานที่แล้วก็จะได้พูดคุยกับท่านผู้บริหารสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะกับการเติบโตของบริษัทเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นหลายๆคนพูดถึงรวมไปถึงบทบาทของท่านประธานเองที่มีต่อวงการขายตรงของเราด้วยเรียกได้ว่ามาทีเดียวนะคะเราอยากที่จะสอบถามให้ได้ครบทุกๆเรื่องเลยนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างเกี่ยวเนื่องแล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมซึ่งสนใจในวงการงานขายด้วยนะคะตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่กับดร.สมชายหัชลีละหานะคะท่านเป็นประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติให้เวลารายการของเรานะคะเพราะทราบว่าท่านงานยุ่งมากนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องพูดคุยเกี่ยวกับบริษัทก่อนโดยเฉพาะหยงเหิงแหมหยงเหิงนี่เป็นยาแผนโบราณนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
เราได้ยินชื่อกันมาแล้วนะคะแล้วก็ได้ทราบสรรพคุณกันมาแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะการตอบรับยังคงดีอย่างต่อเนื่องไหมคะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับเวลาคนนึกถึงจอยคอยเนี่ยเขาก็เข้าใจเลยว่าถ้าพูดถึง
ค่ะ
Core Product ก็คือ
ค่ะ
ยงเหิงนะครับ
ค่ะ
ยงเหิงเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันมาดีหลายปีแล้วเพราะว่าบริษัทนี้เริ่มก่อตั้งครั้งแรกก็มีสินค้าตัวนี้เป็นตัวแรก
ค่ะ
แล้วก็เป็นสินค้าหลักก็ผลิตขายมาแล้ว10กว่าปี
ค่ะ
นะครับจากครั้งแรกที่ขายจากในห้างจนกระทั่งพัฒนามาขายทุกวันนี้เนี่ย ขายขึ้นมาเรื่อยๆจากปีแรกขายไม่กี่สิบล้านจนกระทั่งมาหลายร้อยล้านปัจจุบันเนี่ยนะครับยงเหิงเองเดียวเฉพาะตัวนี้เนี่ยครับก็ขายเป็นพันล้านคือถ้าบอกว่าเดือนหนึ่งมีลูกค้ารายใหม่เดือนหนึ่งสักหมื่นกว่ารายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3,000 รายเนี่ย เป็นคนอายุมากกว่า 75 คำตอบก็คงชัดเจนว่า
ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย ค่ะ
เขาเหล่านั้นเนี่ยมาซื้ออะไรมาบริโภคอะไร
ค่ะ
ก็ไปเก็บข้อมูลค้นพบว่าบริโภคยงเหิง แล้วถ้าไม่ดีเนี่ยคงไม่มีคนมาดื่มบริโภคก็เป็นคำตอบว่ายงเหิงก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หรือโดยความหมายนะครับก็
ค่ะ
การมีอายุยืนยาวหรือว่าสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ รูปแบบคือเป็น Modern Trade
ครับ
อธิบายนิดนึงได้ไหมคะเผื่อคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ารูปแบบการขายตรงนี้เนี่ยลักษณะเป็นยังไงอะคะ
คือรูปแบบการขายของเรานะฮะก็จะเป็นการขายที่ผสมผสาน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของ การค้าปกติเนี่ยถ้าพูดถึง conventional market ก็คือพูดถึงเรื่องว่า ถ้าขายปลีกเขาก็ขายปลีก
ค่ะ
ขายส่งเขาก็ขายส่ง
แยกชัดเจน
นะครับเป็น wholesale retail
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยก็เอา MLM ก็คือผสมผสานเข้าไป
ค่ะ
คือขายตรงที่มีเอารูปแบบการค้าแบบ modern trade ด้วยก็คือว่า ลูกค้าจะเอาสินค้าไปขายปลีกก็ได้
ค่ะ
เอาไปขายส่งก็ได้เพราะถ้าเขาอยากขายส่งเขาซื้อเยอะๆก็มีส่วนลดส่วนลดนั่นแหละเขาก็เป็นกำไรของเขาเหมือนไปขายส่ง
ค่ะ
เราขายส่งให้เขาเขาก็เอาสินค้าเนี่ย ไปขายต่อเปิดร้าน เราก็อนุญาตมีระบบแฟรนไชส์ให้ไปเปิดสาขาเปิดร้านได้ด้วย
อื
มีระบบปฏิบัติการที่เรานึกถึงว่าเป็นระบบ
ม
POS นะ
ค่ะ
ก็คือเป็นระบบ Point of Sale เนี่ยไปคีย์ขายออเดอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ทุกจุดไหนตรงไหนก็ได้
ค่ะ
โดยระบบทั้งหมดเนี่ยถ้าลูกค้าเป็นระบบ network เป็นการแนะนำบอกต่อมันก็จะเป็นขายตรงไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีคะแนนมีผลตอบแทน
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นการผสมผสานเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบการค้าแบบใหม่เป็น vertical market ที่เอาทุกอย่างมารวมกัน
ค่ะ
ก็เป็นคอนเซปต์ใหม่ในธุรกิจขายตรง
ค่ะ
อย่างเรานึกถึงคอนเซปต์ขายตรงเนี่ยเขาจะบอกว่าธุรกิจนี้เป็นโอกาสนะแต่เรานึกถึงโอกาสเนี่ยหรือการเป็นเจ้าของนะ
อืมใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเรานึกถึงที่นี่เนี่ยด้วยคอนเซปต์ที่เรานึกอย่างนี้แล้วเราพูดไปอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน overclaim หรือเปล่า
อืมอืม
ไอ้นี่เรื่องนี้เรื่องจริงก็คือว่าการมีโอกาสและเข้าถึงโอกาสเนี่ยเราก็นึกถึงว่าวันนี้ชวนคนเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อหรือบริโภค
ค่ะ
ถ้าเขาอยากทำธุรกิจเขาเอาธุรกิจไปขยายที่ไหนก็ได้
อืม
แล้วก็เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของเพราะว่า key order เองขายเอง
ค่ะ
จะเอาสินค้าเข้ามาขายก็ได้
ค่ะเปิดโอกาสอย่างเต็มที่
เปิดโอกาสเต็มที่
เรา เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราคือดีมากๆเลย
คือหลักการทำธุรกิจเนี่ยวันนี้เป็นการค้าที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นการค้าที่เราจะไปนึกถึงการค้าแบบเดิมๆที่เราแค่เป็นเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ อืม
คนเดียว
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ากินรวบเนี่ยมันหมดยุคแล้ว <laughs> มันต้องกินแบ่ง
<laughs> ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าที่มันเป็น vertical market คำว่า vertical market คือการที่เรารวบมาทั้งหมดแนวดิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่งขายตรง
ค่ะ
ลูกค้ามาอยู่ที่เดียวกันแต่ในบนเขาเรียกว่าบนแพลตฟอร์มเนี่ยในบนเวทีเนี่ยผู้เล่นเนี่ย
อืม
stakeholder มีกี่คน เราจะแชร์ประโยชน์แบบ benefit ที่ win-win ก็ได้อย่างไร
ค่ะ
หลักคิดนี้ก็คือการทำให้ทุกคนมีความเป็นเจ้าของร่วม
ค่ะ
ถ้าคนเอาสินค้ามาขาย ผมเป็นคนจัดการระบบ ผมก็ไม่ต่างอะไรกับ ถ้าพูดถึง eBay
อืมอืม
หรือถ้าพูดถึง alibaba.com
ค่ะ
นะครับที่เป็นระบบเว็บไซต์เป็นการค้าที่เป็นการค้าแบบ e-commerce เนี่ยแต่กลุ่มคนเหล่านั้นเป็นการค้าที่เป็นนายหน้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้คนมาเจอกันบนโลกเว็บไซต์
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเราแค่กินนายหน้านะ
ค่ะ
แต่เรายังเอื้อให้เขาเจอกันแล้วเนี่ยเรายังแบ่งประโยชน์หลาย ๆ ชั้น
ค่ะ
กับกลุ่มคนไม่ใช่แค่ตัวเล่นละครว่าผู้ประกอบการ
อืม
หรือว่าผู้เอาสินค้าซัพพลายเออร์มาขาย
ค่ะ
vendor client มาเจอกันไม่ใช่
อืม
แต่เราเป็นตรงกลางเนี่ยเราเป็นเหมือนเราเป็นต้องบอกอะไรเป็น
อืม
gateway
อืม
gateway ที่ทุกคนมาเจอกันประตูที่มาเจอกัน
ค่ะ
แล้วเราก็บริหารจัดการให้
ความแปลกใหม่ตรงนี้หลายคนสนใจด้วยเพราะว่ารูปแบบแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะตอนนี้รหัสสมาชิกของเรานี่ทราบว่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกเดือนเนี่ยนะฮะเรามีลูกค้าใหม่เดือนหนึ่งประมาณ10,000กว่าราย
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มี member นะฮะเราก็จับข้อมูลอีกว่า
อืม
ปีหนึ่งเรามีลูกค้าเนี่ย active กี่ราย ปีทั้งปีหนึ่งเนี่ยมี
ค่ะ
400,000 คนที่ active อยู่ แต่ถ้าวัดต่อเดือนที่บริโภคจริงแค่แสนราย
อืม ค่ะ อื
ตรงนี้เราจะทำยังไงให้คนมากลับมาซื้อและบริโภคตรงนี้ต่างหาก
ค่ะ อันนี้สำคัญเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคุณผู้ชมคะนี่เราเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าคอนเซปต์สำคัญนะคะหรือว่าทัศนวิสัยรูปแบบของบริษัทนี้ทำงานอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกอีกเรื่องหนึ่งคือ กลยุทธ์นะคะแล้วก็รูปแบบในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังรวมไปถึงบทบาทของท่านผู้บริหารในการเป็นที่ปรึกษาของสคบด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่ากำลังคุยค้างกันเลยนะคะท่านอธิบายแล้วนะคะว่ารูปแบบการทำงานเป็นอย่างไรเกิดคำถามมาแล้วนะคะว่าพอมันใหม่แบบนี้เนี่ยบางทีคนเรามันจะมี2แนวแนวหนึ่งก็คือน่าสนใจดีอยากจะลองแต่อีกแนวหนึ่งเขาก็อาจจะคัดค้านในใจว่ามันจะเป็นไปได้หรออาจจะเป็นแค่อุดมคติที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ท่านมีความเห็นยังไงคะ
ครับก็ผมมีความเชื่อครับ
ค่ะ
ในโลกนี้ใครก็แล้วแต่ถ้าเราทำงานซ้ำๆเดิมๆมันก็เป็นเรื่องดีถ้าเรื่องนั้นยังดีแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่ต้องอย่าลืมว่าการที่ผมได้ break through ไอ้สิ่งที่เราทำแตกต่างเนี่ยมันมาจากแนวความคิดอย่างไรก็คือว่า ผมมีความเชื่อครับว่าในโลกนี้ใครก็แล้วแต่ทำในสิ่งที่แตกต่าง แล้วคนอื่นก็ทำกันไม่ได้เนี่ยแต่เราทำได้ แต่ความคิดแตกต่างนั้นต้องเป็นที่ต้องการและความคาดหวังของผู้คนด้วยนะ ถ้าเขาไม่ต้องการเนี่ยเราทำให้ตายเขาก็คงจะบอกว่าประหลาด
ก็แตกต่างไปเพื่ออะไร
ก็เขาก็บอกว่าประหลาดแต่ถ้าเราบอกว่าประหลาดแต่ว่ามันมีคนอยากได้ล่ะมันก็เป็นอะไรที่คนอยากรับรู้ว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันดีอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ต้องการยังไงแล้วเอาไปใช้ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นความคาดหวังด้วยแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครปฏิเสธพอเอานึกถึงคำว่าสะดวกซื้อความคาดหวังโอกาสความเป็นเจ้าของ ความเป็นธุรกิจที่สามารถขยายอย่างไร้ขีดจำกัดทั้งหมดมารวมกันเนี่ยมันจะตอบโจทย์อย่างไรถ้าเป็นรูปแบบไหนถ้าพูดง่ายๆเรากำลังผสมพันธุ์ธุรกิจแบบใหม่
ใช่ค่ะ
มันจึงมาเป็นรูปแบบนี้แหละเป็นขายตรงสะดวกซื้อแบบ
ค่ะ
Modern Trade ที่เราทำอย่างนี้แหละ
อ่า
แล้วก็พัฒนาให้เป็นรูปแบบทั้งเอาเรื่องของการค้าแบบใหม่
ค่ะ
แบบ Modern Trade มาผสมกับ E-commerce ล่าสุดเนี่ยเรานึกถึงคอนเซปต์ที่ว่ามากกว่าคนอื่นตรงที่ว่า
ค่ะ
การค้าที่ทำให้คนเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ตัวเองได้ คาดไว้สักเดือน2เดือนเนี่ยผมก็จะมีนวัตกรรมตัวใหม่อีก นะครับ
เหรอคะพอจะเปิดเผยอะไรได้ไหมคะ
ครับ ก็คงจะเพิ่มขีดความสามารถของผู้คนเนี่ยทำธุรกรรมแบบไร้ขีดจำกัดเช่นถ้าลูกค้าบัตรเครดิตบัตรเดบิตล่ะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ย ลูกค้าเองเนี่ยเรามีระบบ e-wallet เขาก็ไปซื้อขายเองไปบริโภคกันเอง
อืมค่ะ
ล่าสุดเราจับมือกับแบงก์เราพัฒนาต่อนะ
ค่ะ
แบงก์เขาบอกเอาระบบบัตรเครดิตเอาไอ้เขาเรียกว่า mPOS เครื่องรูดบัตรเสียบมือถือเนี่ยมาต่อเราบอกเราไม่เอาแค่นี้
ค่ะ
เราพัฒนา MPOS เข้ามาเป็นเครื่อง รับบัตรประชาชนเพราะปกติระบบของเราเนี่ยเราจับมือกับ กรมการปกครอง
ค่ะ
เวลาลูกค้าต้องการสมัครเนี่ยเอาบัตรประชาชนเสียบแล้วก็ดูดไฟล์มาเลยไม่ต้องมาพิมพ์
โอ้ง่ายเลย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านไม่ต้องเสียเวลามานั่งคีย์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยนะอย่างเงี้ยเป็นระบบที่ว่าเพิ่มความสะดวกเพราะฉะนั้นรูปแบบที่เราคิดก็คือเป็นรูปแบบใหม่ที่ทำให้ผู้คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกได้ว่าหนึ่งถึงความสะดวก
ค่ะ
เข้าถึงความสะดวกเข้าถึงความต้องการอย่างแท้จริงความเป็นเจ้าของที่ใครไปทำธุรกิจเองก็ได้
ค่ะ
และเราก็ยังมีเรื่องของการบอกต่อที่ไม่ได้เป็นการบอกต่อด้วย ใช้การบอกต่อแบบยุคเดิมๆนะเราไม่ใช่คนบอกต่อแล้ว
ค่ะ
เราก็มีเรื่องเครื่องมือสื่อสารเป็นเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะผ่านระบบ IPTV
ค่ะ
ไปบอกต่อผ่านมือถือ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการช่วยให้เขาเนี่ยทำงานง่าย
โอ้ ค่ะ
รวมความแล้วพอมีเครื่องมือครบเราเหมือนเป็น Service Provider ที่
ค่ะ
provide เรื่องของบริการแล้วก็เครื่องมือต่างๆเนี่ยเป็น tool ต่างๆให้เขาเนี่ย ไม่พอครับเรายังต้องมีเรื่องระบบฝึกอบรมอีก
อืม
มีโปรโมชั่นอีก
ค่ะ
หาสินค้าหลากหลายอีก
ค่ะ
ทำยังไงก็แล้วแต่ที่ทำยังไงให้เครื่องมือส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ Service Provider ที่คิดว่าเราจะทำอย่างไรในฐานะที่เราเป็น Gateway เนี่ยเราต้องเป็นคนที่ provide ทุกอย่างก็เป็น Service Provider ที่มีประสิทธิภาพไอ้ตรงนี้ต่างหากที่คิดต่างแต่มันมีความต้องการพอบรรยากาศมันดีเนี่ยความมั่นใจมีเนี่ยอะไรมันก็ดีก็อยู่ที่ว่าใครคว้าก่อนคิดก่อนทำก่อนได้เปรียบก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ
เวลาเขาหยุดกันนี่ผมไม่หยุดนะ
เห็นชัดเจนมาก
ผมก็ไปบุกเพราะว่าผมรู้ว่าตอนนี้อะไรเลยมันก็ถูกผมก็ไปคว้าไว้ก่อน
อ๋อ
และอะไรที่เขาไม่ทำเราก็ทำไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าเราได้ผลนะเพราะว่าพิสูจน์ได้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ย สถานการณ์คนอื่นเป็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่เราก็ไม่ได้ตกลงไป
ค่ะ
เราก็เห็นภาพ
อืม
อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ครับสำคัญที่สุดครับเราจะเปลี่ยนความกลัวได้อย่างไรให้เป็นความกล้าได้อย่างไรฉะนั้นเวลาคนกลัวเนี่ยเราจะกล้าอย่างไร
เออโอ้โฮนี่ดีมากเลยนะคะ
นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อคิดนะครับ
ใช่ค่ะฟังดูแล้วเนี่ยนะคะไม่หยุดนิ่งเลยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆเราคือสมองทำงานตลอดนะคะแล้วก็คิดถึงเรื่องของความแปลกใหม่ด้วยบทบาทอย่างหนึ่งคือเรื่องของการจัดตั้งสภาวิชาชีพทราบว่าท่านเองก็มีบทบาทเยอะมากๆเลยนะคะแต่ละครั้งที่มีการประชุมกันท่านก็ไปตลอด
ครับ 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 คือเวลาเราทำธุรกิจในอุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องนึกถึงอุตสาหกรรมด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าอุตสาหกรรมจะพัฒนาได้ไม่ใช่ว่าแค่เราทำเฉพาะตัวเราเองเราก็ต้องไปดูด้วยอุตสาหกรรมเป็นยังไงต้องพัฒนาอุตสาหกรรมด้วยโดยส่วนรวมวันนี้ผมเองเนี่ยนะที่ได้รับเกียรติจากท่านเลขาสคบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านอำพลวงศ์ศิริเนี่ยซึ่งท่านก็ได้ให้ผมไป ช่วยเป็นที่ปรึกษาสคบแล้วก็ได้อีกตำแหน่งก็คือเป็นอนุกรรมการในการยกร่างสภาวิชาชีพ
ค่ะ
นะเขาก็มีการประชุมกันมา2ครั้งต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็ครั้งหน้าก็คงอีกสัก 3-4 สัปดาห์ก็เนี่ยก็ประชุมอีกนะครับ
ค่ะ
ก็มีการพัฒนาในการที่จะยกร่างทำให้อาชีพขายตรงเนี่ยเป็นที่ยอมรับหลักการแค่นั้นเอง
ค่ะ
ทำให้เป็นที่น่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถควบคุมบริษัทที่ทำผิดไม่ให้การกระทำความผิด แล้วก็ต้องบอกว่าต่อไปขายตรงเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องสีเทาเรื่องอะไรที่ทำสีดำผิดประเภทแชร์ลูกโซ่ต้องหมดไป
ค่ะ
เป้าหมายคือจะทำยังไงให้เรื่องแชร์ลูกโซ่ไม่มีในอุตสาหกรรมนี้เพราะตรงนี้เป็นจุดด่างพร้อยก็จะทำให้เสียชื่อ
ค่ะ
อันนี้แหละครับคือเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรม
ค่ะ คือสิ่งที่ดีต้องส่งเสริมอะไรที่ไม่ดีต้องกำจัด
ครับ ครับ
นะคะอ๋อตรงนี้ก็ชัดเจนท่านก็คงจะต้องแบ่งเวลาเยอะเหมือนกันเนาะพูดถึง
ครับ ครับก็ทำหลายบทบาทอยู่หน่อย
<laughs> หลายบทบาทอยู่นะคะก็คิดว่านะคะน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้หลังจากที่หยุดชะงักกันมา
ครับ ครับ
ระยะพอสมควรทีเดียวนะคะสุดท้ายค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะที่กำลังชมรายการแล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
Joy & Coin ด้วยนะคะ ทำยังไงได้บ้างคะ
คือก็ต้องบอกว่าวันนี้การทำธุรกิจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ต้องลงทุนไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องทุ่มเท แต่วันนี้ครับในภาวะอย่างนี้เนี่ยในหลายๆสถานการณ์ที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำไปบ้าง อาจจะไม่รู้จะตั้งหลักยังไง ถ้าตั้งหลักอะไรไม่ได้นะครับนึกถึงธุรกิจขายตรงครับเพราะว่าธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้ผู้คนที่ใช้เงินลงทุนน้อยแล้วก็ความเสี่ยงต่ำจะเลือกบริษัทไหนก็ได้ครับที่ทำธุรกิจแล้วทำให้ท่านสำเร็จแต่การจะเลือกให้ข้อคิดครับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่บริษัทนั้นสามารถมีเครื่องมือส่งเสริมทำให้ท่านเนี่ยง่ายต่อการสู่ความสำเร็จแล้วก็มีทั้งระบบฝึกอบรมมีสินค้าที่รองรับมีสาขามีระบบเครื่องมือช่วยไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นหัวใจที่จะทำให้ท่านสำเร็จและสำคัญที่สุดครับการทำธุรกิจไม่ได้ว่าอยู่ที่เครื่องมืออย่างเดียวครับต้องอยู่ที่ความสามารถของท่านด้วยเพราะว่าถ้าความสามารถท่านไม่มี ท่านก็อาจจะไม่สำเร็จแต่ว่าธุรกิจนี้ครับเป็นธุรกิจที่สามารถ ใช้ความขยันแล้วเพิ่มพูนความสามารถได้โดยการฝึกอบรมและนี่แหละครับคือหัวใจที่ทำให้ท่านสำเร็จในธุรกิจขายตรงได้ไม่ยากก็เชิญชวนครับมาร่วมในธุรกิจขายตรงเพราะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่จะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างความร่ำรวยได้ครับ
ค่ะธุรกิจนี้เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเสมอ
ครับใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญอยากให้ศึกษาด้วยจะไปทำงานกับบริษัทไหนต้องดูดีๆว่า
ใช่ครับ
เขามีมุมมองในการดำเนินธุรกิจอย่างไรแล้วก็เครื่องมืออย่างที่ท่านบอกนะคะเครื่องมือนี่ก็สำคัญมาก
หัวใจเลยครับ
เป็นหัวใจเลย
ครับ
นะคะก็คิดว่าวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ลองกลับไปคิดดูนะคะว่าแนวทางของคุณที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเพราะบางคนกำลังหาอยู่นะคะท่านว่าอยากจะก้าวเข้ามาแต่ยังกลัวๆกล้าๆคือไม่รู้ว่านี่คือใช่ตัวเองหรือเปล่าหลายคนเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ลองมาศึกษาดูก่อนเนาะ
ก็ต้องเรียนรู้ครับเพราะว่าธุรกิจนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเรา
<laughs>
อยากสำเร็จ
ค่ะ
แต่เราไม่คิดที่จะเอาตัวเข้าไปทุ่มเทไปเรียนรู้ไม่สู้กับสิ่งเหล่านั้นก็คงยากนะครับถ้าพูดเข้าใจง่ายคืออยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับแต่ว่าเราต้องเรียนรู้เขาว่าถ้ำไหนที่เราเข้าไปแล้วเราได้ลูกเสือแน่
ค่ะ
เราต้องเรียนรู้นะครับไม่ว่าอยู่ๆเดินเข้าไปก็อาจจะแทนที่จะได้เขาก็กินซะก่อน
ค่ะ กินซะก่อน
นะครับก็ต้องดูให้ดีนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักคิดครับก็คือการเรียนรู้แล้วก็การที่เราไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อ แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างนะครับ เพราะว่าไม่มีในโลกนี้ครับที่คนสำเร็จ จะมาจากการที่เราไม่ทำอะไรเลย ต้องมาจากการที่เราฟันฝ่า แล้วก็เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ขยันครับ แล้วทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก
ค่ะอย่างดูท่านจอยคอยลองดูว่าเราเหมาะสมกับรูปแบบไหนก็ได้นะคะอยากจะมาในตำแหน่งไหนที่ท่านบอกจริงๆแล้วก็ได้ดูความเหมาะสมของเรา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไป
เราเปิดโอกาสให้
เปิดโอกาสให้ยังไงวันนี้ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ